รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย ทั้งวัยเด็ก วัยรุ่น วัยผู้ใหญ่ และวัยเฒ่าจ้า
มา อากูมา
แกะที่เล็บอยู่
นักเรียนเคารพ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีจ้านักเรียนทุกคน วันนี้เช็คชื่อก่อนนะ สุภาพร
มาค่ะ
สุภาพันธ์
มาค่ะ
อัญชลี
มาค่ะ
จารุวรรณ
มาค่ะ
ครบไหม
ครบค่ะ
อามา เมื่อคาบเรียนที่แล้วครูสอนไปแล้วใช่ไหมเรื่องประชาคมอาเซียน
ค่ะ
ประกอบด้วยกี่ประเทศ
สี่ค่ะ
อ้าวนับให้ครบไล่มาสิบประเทศ
มีประเทศไทย
ไทย
พม่า
เวียดนาม
บรูไนค่ะ
บรูไน
สิงคโปร์
ฟิลิปปินส์ค่ะ
อินโดนีเซีย
ครบยัง
ครบแล้วค่ะ
ลาว
กัมพูชา แล้ว
ไปแล้ว
ไปแล้ว
อ้าวครบยัง
ครบแล้วค่ะ
อ้าวแล้ววันนี้นะครูจะสอนเพิ่มเติมก็คือเกี่ยวกับธงชาติของแต่ละประเทศ เคยเห็นไหมรูปร่างธงชาติแต่ละประเทศในประชาคม
คลับคล้ายคลับคลาค่ะ
เคยเห็นของ
เคยเห็นประเทศไทยค่ะ
รู้จักประเทศไทยประเทศเดียว
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้ครูจะพาทัวร์ทัวร์ประชาคมอาเซียน กี่ประเทศ
สี่
ค่ะครูพาทัวร์สิบประเทศในหนึ่งคาบเริ่มที่ประเทศนี้ประเทศแรก ประเทศอะไร
กัมพูชา
กัมพูชาดูลักษณะธง ธงเป็นรูปอะไร ตรงกลางเป็นรูปอะไร
สายน้ำไหมคะ
ของพระวิหาร
หอพระวิหาร แล้วรู้ไหมลักษณะการปกครองของประเทศกัมพูชาเป็นยังไง
ประชาธิปไตยค่ะ
มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขค่ะ
เก่ง
เก่งเก่งแปลว่าที่ครูให้ไปคือไปทบทวนมาแล้วใช่ไหม
ใช่
เห็นที่ครูเขียนค่ะนั่น
ค่ะ
ตายแล้วสายตายาวไกล
น่ะ
อ่าพาไปหนึ่งประเทศ ประเทศที่สอง ประเทศอะไร
เวียดนามค่ะ
เวียดนาม ลักษณะการปกครอง
คอมมิวนิสต์ค่ะ คอมมิวนิสต์
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เข้าใจทุกคนนะ
เข้าใจ
แล้วรู้ความหมายของคอมมิวนิสต์ยัง
ค่ะ
เอาปืนยิงค่ะ
อู้อันนั้นจะร้ายแรงเกิน
ไม่มีพระมหากษัตริย์หรอคะ
ใช่ อันนั้นถูกต้อง
เก่ง
อ่า ประเทศที่สาม ประเทศ
มาเลเซีย
มาเลเซียค่ะ
เห็นค่ะ
มาเลเซีย ลักษณะการปกครอง
ประชาธิปไตย
ภายใต้รัฐธรรมนูญค่ะ
ประชาธิปไตย ประเทศที่สี่ ประเทศ
บรูไน
ออกเสียงให้ถูกออกเสียงให้ถูก
ค่ะ
บรูไน
บรูไน
ค่ะ
ค่ะ
ชื่อเต็มค่ะ
บรูไน
ดารุสลาม
ดารุสลาม
ค่ะ
ลักษณะการปกครอง
สมบูรณาญาสิทธิราชย์
โอเค ประเทศต่อไปเป็นประเทศ
อินโดนีเซียค่ะ
ลักษณะการปกครอง
ประชา
ประชาธิปไตยระบบประธานาธิบดีค่ะ
ธิปไต ยค่ะ
จำลักษณะธงของแต่ละประเทศให้ดีนะ วันนี้ครูมีเกมมาให้เล่น อ่าประเทศต่อไป
ค่ะ
ญี่ปุ่นค่ะ
ลาวค่ะ
สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวค่ะ
พูดให้ครบนะ ชื่อเขายาว
ค่ะ
สปปลาวค่ะ
ห้ามย่อค่ะ อ่า ลักษณะการปกครองเป็นยังไงคะ
สังคมนิยมค่ะ
สังคมนิยม ต่อไปประเทศ
พม่า
พม่า
ค่ะ
ลักษณะการปกครอง
ประธานาธิบดีค่ะ
ประธานาธิบดี ใครไม่รู้จักประเทศนี้ครูจะให้ศูนย์เลยนะ ประเทศต่อไป
อาณาจักรไทยค่ะ
ประเทศ
ลักษณะการปกครอง
ประชาธิปไตยค่ะ
มี
มีพระมหากษัตริย์เป็นองค์ประมุขของประเทศค่ะ
ถูกถูก ประเทศที่เก้าแล้ว ประเทศ
ฟิลิปปินส์ค่ะ
ฟิลิปปินส์ลักษณะการปกครอง
แบบสาธารณรัฐเดี่ยวระบบประธานาธิบดีค่ะ
อ่า ประเทศสุดท้าย
สิงคโปร์ค่ะ
ลักษณะ การปกครอง
แบบสาธารณรัฐประชาธิปไตยแบบรัฐสภามีสภาเดียวค่ะ เก่งไหมคะ
เก่งมากค่ะใจ ผ่านไปสิบประเทศจำธงได้หรือยัง
จำได้แล้วค่ะ
จำลักษณะการปกครองครบหรือยัง
ครบแล้วค่ะแล้วค่ะ
ครบแล้วค่ะ
อ่าโอเควันนี้ครูมีเกมมาให้เล่นนะ
เฮ้ยเราเราจำไม่ได้อ่ะ
เขาจะมีลูกอมให้เรากินไหมอ่ะ
ครูจะมาเล่นเกมวันนี้ครูจะอธิบายวิธีการเล่นเกมให้ฟังอันดับแรกคืออันนี้คืออะไร
แผนที่
แผนที
แผนที่
่ ค่ะ
แผนที่ของ
กลุ่มประชาคมอาเซียน
อาเซียนอ่าแล้ววันนี้คือบัตรภาพซึ่งเป็นรูปธง
ธงชาติ
มีทั้งหมดกี่ประเทศย้ำอีกที
สิบประเทศ
อ้าวครบแล้วนะทีนี้ครูจะ เรียกเป็นรายบุคคล
โอ้ย
เอาแล้วเสียงดังอีกแล้ว
กูจำไม่ได้เลย
เดี๋ยวครูให้เลือกดีกว่า
เขียนชื่อก่อน
เริ่มที่สุภาพร
ค่ะ นี่ค่ะ
อ่าเชิญหน้าห้องค่ะ
ไม่ได้แค่ไหนวะ
ซุบซิบซุบซิบซุบซิบกันไว้ก่อน
บอกเราด้วยนะบอกเราจำไม่ได้
เอาห้ามทักเพื่อนเมื่อกี้ครูทบทวนไปอีกรอบหนึ่งแล้ว
โกค่ะ
เอาเพื่อนดูซิถูกไหม
ผิดค่ะ
อ้าวครูสอนเมื่อกี้ไม่ฟัง
ยังไงวะ อ๋อ
อ๋ออ๋อ
มันไม่นี่มันนี่ มันมันลืมค่ะ
ใช่ไหมเพื่อนๆใช่
ใช่ค่ะ
อ่าต่อไป คนต่อไปคนต่อไป เลือกให้ดี
เธอเอาใครนะเอาใครนะ
เอาแล้ว
เธอฉันรู้
เราเอ้ยเรารู้เรารู้
ห้ามห้ามห้ามบอกเพื่อนห้ามบอกเพื่อน
เราเธอบอกฉันด้วย เราเรา
ซุบซิบด้วย
เราแน่นอนเลย
ถูกไหม
ไม่ถูก ถูก
เอา
เราจำได้นะ
เอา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 ถูก
ถูกไหมอ่ะ
ถูกค่ะ หนูจำได้
เมียนมาแปลว่าพม่าใช่ไหมอ่ะ
ใช่ถูกต้องค่ะ ตบมือ
เอาค่ะ
พม่า
อ้าว
ลาวน่าจะ
อะไร
มันลาว
มัน
สุมหัวกันเดี๋ยวคะแนนหารนะ
ลาวหรือกัมพูชาไม่น่าสองอย่างนี้แหละ
ห้ามสุม
ลาวหรือพม่านะ
พม่าฉันเอาไปแล้วฉันไม่เคย
ไม่หรอกพม่า
ห้ามคุยข้ามโต๊ะคุยข้ามโต๊ะ ตายแล้ว
ไม่ใช่ แล้วมันประเทศไทย
นี่นี่นี่อันเนี้ย
นี่เหรอ
เธอติดผิดแล้วนะเธอ
อะไรอ่ะ
ถูกแล้ว
ถูกแล้ว
คือเราสายตาสั้น
คนสุดท้ายของห้องแล้ว
หาไทยอยู่ ไทยอยู่ไหนอ่ะ
ฉันเล็งไทยแล้วแต่ฉันหยิบไม่ได้
อ้าว
จีนบ้างแก
มีจีนหรือเปล่าประชาคมอาเซียนสิบประเทศ
ญี่ปุ่นแดงขาวจำได้
อ้าวแกล้งเพื่อน
มาเลเซียหรือเปล่า อินโดหรือเปล่า
เดี๋ยวคะแนน
เดาแล้วกัน
ฉันว่าอินโดฉันอยากไปเวียดนาม
อ่ะซุบซิบ
เอาเลือกมาเลือกมาเอา
ฉันว่าอินโด
ฉันอยากไปเวียดนาม
เธอก็ไปเลย
ไปเวียดนามดีกว่านะ
ใช่เปล่า
ญี่ปุ่น
ใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
อ้าวอ้าว
อุ้ยฉันรู้แล้ว
ไปเวียดนามจะไปอย่างเดียวครูสอนเมื่อกี้ไม่ฟัง
ฉัน
ไปสิงคโปร์ก็ได้
ถูกแล้วค่ะ
ไหม ถูกค่ะแต่ไม่ค่ะอ้าวยังเหลืออีก อันนี้ประเทศอะไร
ฟิลิปปินส์ไหมคะ
ได้อะไรอ่ะ
ใครรู้ ใครรู้
ใครรู้
ใคร
อินโดนีเซีย
ใช่ไหมอ้าวเอาไปแขวนเอาให้ถูกนะ
เฮ้ย เก่ง
แล้วเราใส่ทะเล
เอาเอาเอาซุบซิบใช่ไหม
อ๋อรู้แล้ว
ประเทศอะไรหรอ
ถูกต้องค่ะอ่าต่อไปต่อไป
ลาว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 
เข้ากับหน้าตามาก
ลาวลาวมั่นใจ
อยู่ไหนลาวอยู่ไหน
ถูกไหม
ถูกไหมชื่อเต็มค่ะชื่อเต็ม
สาธารณ
อ้าวแค่นี้ใครยังไม่ได้ออก
เวียดนาม เวียดนาม
มายังไม่ได้ออก
เวียดนามไหมคะ
นั่งเงียบนั่งเงียบ
เวียดนามไหมสุภา สุภาเวียดนามไหม
ฉันชื่อสุภาพันธ์
เอาสุภาพันธ์อย่าอย่าเรียกสุภาดิเป็นพัน
มีสุภาสองคนนะห้องเราอ่ะ
ไม่ใช่เวียดนามนะเราว่า ฉันว่าอันนี้
เราว่า
เธอว่าอะไร
เอาเล็งเล็งให้ดี
อินโดนีเซ
อินโดนีเซีย
ีย
ใช่ไหมเพื่อน
ใช่
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อุ๊ยเก่งอ่ะ
ๆและนี้
หนู
ครูแขวนเอง
อ่า ได้
ประเทศไทย
ค่ะ
ง่ายเกิน
โอ้ย
ให้เลือกครูให้เธอเลือก หรือว่าเธอจะเอาสองอัน
อันนี้ดีกว่า
อันนี้ดีกว่า
โอ้ยนี่เรารู้อะไร
อะไรนะถามเพื่อนอีกแล
เวียดน้าม
ว
เวียดนาม
เรารู้น่ะ
ใช่ไหมเหลือที่อีกกี่ที่
สองค่ะอันนี้
สองค่ะ
มั่นใจไหม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
เพื่อนทำถูกไหม
ถูกค่ะ
ตอนนี้ประเทศสุดท้ายประเทศ
มาเลเซีย
อ่า
เย้ครบแล้
ครบแล้วได้เลิกแล้ว
ว
วันนี้ครูสอนไปประเทศอาเซียนมีกี่ประเทศ
สี่ประเทศ
ให้ครบนะแล้วระบอบการปกครองจำได้ไหมคราวหน้าครูจะมาทดสอบ
ค่ะ
สำหรับวันนี้พอแค่นี้
นักเรียนเคารพ
ขอบคุณค่ะ